ช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศภายในงาน
เอาคือสัวแท้
พี่แซมได้กินครับนี่ครับปลาสวัสดีครับโอ้ พี่น้อง
เออถ่ายคลิปนี้มันเหลือปัญหาซอยกัน
เอาไปมาเอาได้กินไปให้เล็กน้อย เอาอีกถุงเอามาอีกเอาถุงมาอีก
เอายกมือขึ้นกราบกราบสักวันเอากราบกราบสามเทื่อเด้อ
นี่นี่นี่ตาเอาเลย นี่ละ ใช่ นี่นี่นี่ ได้กิน ลาบหมู
ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาไปให้ทีมงานครับแม่
ข้าวขาวครับยังไม่ได้เปิดเลย
พูดใกล้มือ ได้ไงเพิ่นมาให้ป๋ามาเอา บรรยากาศครับพี่น้องทีมงานหมอลองหมอลำเฮากับมาเสิร์ฟอาหารซอยกันนะครับ
ว่าตามลำดับ มาเทนะ ภวาภิกขเว กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตุโนภันเต ทุติยัมปิ มาตาปิเต ปมาเท
ให้พี่หมายให้พี่หมายไปจัดการเลย
ละเย
ไปไปเลยไปกับพี่หมายกันนะครับปรับเอาเลย
สัพพัง อปราธัง ขมัตุโนภันเต ตติยัมปิ มาตาปิเต ปมาเทนะ
ครับตอนนี้กำลัง
ภวาภิกขเว
นาคนะครับ
กตัง สัพพัง อปราธัง ธรรมะโนพันเต ผมร่วมนะธรรมะพันเต
กำลังนาคตอนนี้กำลังขอขมานะครับเพื่อที่จะเข้าอุปสมบทนะครับ
ธรรมะพันเต ธรรมะพันเตเอาเด้อผู้จัดการมื้อนี้ลูกหลานที่ได้บวชหลานบวชหลานเจ้าบรมสุกาสาวผักป่าตัว
ต้องมีการ ขมาลาโทษกันก่อนนะครับ ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ
ตอนนี้รับเอาเต็มๆเด้อบรรยากาศเลยเอาสาธุ
พี่น้อง
ฝากจากหลอกเรา
เอารับเอาจานบัดนี้ยับเข้ามาใกล้ๆพ่อกับแม่
ขอขมาลาโทษนะครับพี่น้อง
บอกเอาเด้อจับหัวลูกหลานไว้แล้วก็เว้าเอาให้เพิ่นได้ บุญฮอดจอดถึง พ่อกับแม่ปู่ย่าตายายอวยพรเอา ให้เพิ่นตั้งจิตตั้งใจสิหน่อยสิหลายจังได๋ ขึ้นชื่อว่าบวช บวชมื้อนี้ สึกมื้ออื่นอานิสงส์ก็เต็มคือเก่า แต่บ่แม่นว่าบอกให้บวชแล้วสึกโลดเด้อบ่แม่น เต้นก็บ่ทันม้างอยู่สึกแล้ว บ่แม่นเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไป
นี่ครับพี่น้องเขาทำการขอขมาลาโทษนะครับ
เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไป บัดนี้
ขอขมาลาโทษ
เฮาสิได้เตรียม
ผู้ที่จะบวชก็คือผู้มีผู้จิตใจที่บริสุทธิ์นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวจังเปลี่ยนให้ เอาพานมา เอาซอยกันเอาพานมาให้เพิ่นถือ
ตอนนี้จะได้ปลงผมนาคแล้วนะครับพี่น้อง
พานให้พอ
ทำการปลงผมนาคนะครับ
ให้นั่งเก้าอี้เพราะว่าสิให้พระหนีบก่อน อโหสิกรรมให้กัน บาดนี้สิไปบ่แม่นลูกเจ้าของละเด้ยายภาพ เป็นลูกของพระพุทธเจ้า บ่แม่นลูกเฮาสิไปให้ไปด่าเพิ่นข้าพะเหลียงบ่ได้เด้เจ้า เอาบัดนี้นิมนต์หลวงพ่อ อาจารย์ เอาสิหนีบก่อน
เอานิมนต์พระอาจารย์หนีบก้อนก่อนหน่อย ทั้งสองลูก ต่อไปกับคุณตาคุณยายพ่อใหญ่สิงห์ต่อไปพ่อสิงห์แม่ยายท่องจุดใส่แน่ นะครับหนีบก็ เมื่อถ้าพ่อใหญ่ สิงห์กับยายท่องยายพัดสายสุภาพนะครับต่อเลยครับคนที่สาม ยายสุภาพคนที่สามเด้อ แม่ต่อพระแม่ต่อพระแม่ท่องเอายายภาพยายภาพลูกก่อน ยายท่องแล้วกับพ่อใหญ่สิงห์นะครับต่อกัน หลังจากนั้นกับญาติพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาคุณยายผู้พอบ้านสะพานเมืองของเฮา
แม่ๆนะครับ
ทุกผู้ล่ะครับนะมหานีภัยเจ้านาคทั้งหาลูก
เรียนเชิญแขกทุกท่านนะครับ มาร่วมตัดผมนาคน้ำกันนะครับนี่เป็นพิธีสำคัญนะครับพี่พอสั้นเล่า เป็นพิธีกรประชาสัมพันธ์ในกับพี่กำนองเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่ เป็นญาติพี่น้องนะครับของพ่อนาคและก็ถือว่าเป็นแขกเรือคนหักคนแพงมาตุ่มมาโฮมน้ำกันครับมา
เอาท่านกุศลก็ตามมาเลยครับท่านกุศลตามมาเลยครับ
ครับ
อันนี้โลดดิมา ตามมาเลยครับติดตามเลยท่านผู้ใหญ่ของเฮา
ครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้มีการประสานงานนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนบ่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับมาป่องผงหนักน้ำกันหลายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ งานนี้มันบ่ได้เฮ็ด ง่ายๆนะครับกลัวสิเป็นการเป็นงานได้พี่น้อง นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณขอบคุณคณะ เจ้าภาพนะครับขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมการร่วมงานนะครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดอยากเข้ารูปนะครับพระอาจารย์แนะนำอยู่เด้อนะครับผู้ใดอยากเข้ารูปพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับ นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากเข้ารูปเด้อนะครับพี่น้องหน้าตาสดใส นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมการร่วมงาน
นะครับบุญนะครับคำคืนนี้บุญนี่ไม่ให้กันแจกครับพี่น้อง
มาป่งผมนาคน้ำกันนะครับพี่น้อง นะครับมาแล้วนะครับ
อยากบ่ได้คือไม่พากลางอยากได้คือเดาครับพี่น้อง
บ่ได้ว่าเลี้ยงคิ้วกันผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้องลังเทื่อผู้ใหญ่บ่ทันมาผู้น้อยยืนอยู่นี่ก็ตัดได้คือกัน
มาหอมบุญหอมงานน้ำกันนะครับ ที่ริมบึงนะครับบ้านเข้าบ้านรักนะครับคือบ้านนี่ครับหลังนี้แหละครับพี่น้อง
แม่นบ่ครับสิรอแต่ผู้ใหญ่ลังเทื่อผู้ใหญ่บ่มาหาย อันนี้ผมบอกตรงๆอยู่เนี่ย นะครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ นะครับมื้อนี้นะครับได้รับความเมตตานั่นแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะใหญ่พอหนักมาทางนี้บัดเดี๋ยวเดินเดี๋ยวสุดนี่เดี๋ยวพี่วิทุนนั่นก่อนเด้อพี่วิทุนหยุดก่อน
ครับ
เดี๋ยวเชิญแขกมาด้านนี้นะครับมาด้านนี้
พ่อนาคแม่นาคนั่งข้างนอกก่อนก็ได้ปะเนี่ยนะครับพี่น้อง
มา อ่ะอย่ามาทางนี้
ได้ครบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายแม่ตัดก่อน
ครับให้คุณแม่ตัดก่อนนะครับ
พี่แม่ได้ครบไหม ได้ครบแล้วโอ้ครับผม
วันนี้ก็เสียไว้นาออกมาดิพอหยุด
ครับผมอ่ะบัดนี้ลุงตู่ไป
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมชมและกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับไว้นาออกมาจังสิเห็น นะครับ
เอาขยับออกมาอีกสักลุงตู่เดี๋ยวสิเคลียร์นะคุณ
เวทีปลงผมนาคนะครับพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับนะครับ